สวัสดีครับผม ตอนนี้ท่านกำลังชมรายการ zohind TV ครับผมกับผมดีเจไดครับ รับหน้าที่ดำเนินรายการครับผม สำหรับวันนี้เราเป็น episode แรกของเรา episode ที่ 1 ของรายการ zohind TV ครับผม เรามี สินค้ามารีวิวครับผม unbox ด้วยแกะกล่องและรีวิวสินค้า มันเป็นอะไรมันคือ LED Video Lighting มันคือเจ้าตัวอะไรไปดูกันเลยครับผม นี่ครับ LED Video Lighting ที่ผมว่า มันคือสินค้ายี่ห้อ ilecon ละกัน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาเป็นว่าน่าจะอ่านว่า ilecon มัน เจ้าตัวนี้ครับ ยี่ห้อ ilecon รุ่น HD-160 HD-160 ตรงนี้บอกว่ามันคืออะไรล่ะมันมี LED ทั้งหมดหลอด LED ทั้งหมด160 ดวง ก็มาดูแพคเกจจิ้งกันก่อนนะ ข้างหน้าครับ กราฟิกนิดหน่อย background เป็นการไล่ gradient ขึ้นมา packaging สีส้ม มีรูปเจ้าตัวสินค้า มี detail ด้านนี้ก็ detail อันด้านนี้มันด้านหลังมันบอกว่า สามารถที่จะใช้งานด้วยแบตเตอรี่อะไรชนิดใดได้บ้าง ตรงนี้ครับ ก็เป็น detail บอกว่าเจลสีที่แถมมาให้มี 3 อัน ก็ยังไงไปดูข้างในกันเลยแล้วกันครับผมแกะเลยแล้วกันนะ จริงๆก็อดใจมานานละ ไปซื้อมาตั้งแต่วันก่อนละแต่ยังไม่มีโอกาสได้แกะกล่องเลย รอทำคลิปก่อน คลิปนี้มัน คลิปแรกอาจจะมืดไปหน่อยนะครับเพราะว่าผมไปซื้อเจ้านี่มาเพื่อที่จะได้สว่างขึ้น เอ๊ะแล้วมันแกะยังไงวะเนี่ย คิดว่าคลิปหน้าก็ คงจะสว่างกว่านี้ครับ นี่ครับข้างในนี้ครับบรรจุโฟม อย่างดีมาก มีเดี๋ยวผมหยิบตัวแรกมาดูก่อน ตัวนี้ครับเป็น ขาต่อจากตัวกล้องครับ ขึ้นมาแล้วก็ติดกับเจ้าตัว LED ครับผมวางไว้ก่อนแล้วกันนะ นี่ครับ โฟมครับบรรจุด้วยโฟมอย่างดีครับผม ตัวแรกที่หยิบออกมาจากโฟมนี่ เจ้าตัว LED 160 HD 160ของ ilecon วางไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ มีอะไร มีเจลสีครับให้มา3อันสีชมพู สีส้มแล้วก็ สีขาวสีใสอะไร มีอันนี้อะไรอ่ะอ๋อ แมนนวลไกด์ครับ ก็เป็นคู่มือครับผม มีภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาจีน สินค้าตัวนี้ครับผมบอกเลยว่า ราคาคุณภาพมากครับพันอีกนิดหนึ่ง <laughs> ไม่บอกราคาเต็มแล้วกันเอาเป็นว่าลองไปหาซื้อดูได้ตามพันทิปต่างๆครับมีขายแน่นอน เอาละครับ เรามาดูรายละเอียดของมันเลยแล้วกัน เจ้าตัวนี้ครับมี LED ทั้งหมด160ดวง จะให้ผมนั่งนับอยู่ก็ไม่ไหวนะ1 2 3 4 5 6 7 8โอ้ยอย่าไปนับมันเลยครับเอาเป็นว่ามี160ดวงแล้วกันตอนที่ซื้อมาก็ควรจะเช็คให้ดีครับว่า หลอดมันติดครบทุกตัวหรือเปล่า ข้างล่างครับมีสำหรับช่องต่อครับต่อกับ ขาตั้งไฟหรือว่าขาตั้ง หรือว่ากล้องก็ได้ขาตั้งกล้องขาต่อกล้องอะไรก็ว่าไปครับ ก็ลองไปดูได้ ข้างหลังครับแกะออกมาเป็น อ๋อ นี่ เจ้าตัวนี้ครับเป็นที่ต่อกับฐานไอแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ของ Sony หรือ Panasonic แล้วก็ข้างหลังนี้จะเป็นช่องสำหรับ ใส่แบตเตอรี่ขนาด 2A จำนวน 1 2 3 4 5 6 6 ก้อนครับผม วันนี้ผมมีมา 8 ก้อนเลย ก็เดี๋ยวจะลองให้ดูเลยแล้วกันครับผม อันนี้ครับผม เดี๋ยวแกะก่อน อันนี้เป็นขาต่อกับกล้องครับผม ขาต่อกับหัวกล้อง มาลองดูเลยแล้วกันครับนี่ถ่าน ผมใช้เป็นแบตเตอรี่ AA 2A นั่นแหละ จำนวน6ก้อนแล้วกัน เป็นถ่านอัลคาไลน์ครับผม ใส่ไปก่อนเลย4ก้อน ก็จริงๆถ้ามีแบตเตอรี่คงจะดีกว่านี้หรือไม่ก็ถ่านไฟฉายถ่านแบตเตอรี่อะไรก็ว่าไป ลองดูครับผมราคาไม่แพงครับ ก็สำหรับเทปนี้อาจจะมีการผิดพลาดบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยด้วยเพราะมันเป็นเทปแรกของผมจริงๆ เสร็จแล้วก็เอาฝาปิด ลังถ่านไว้ ก็เป็นอย่างนี้ครับผม ใส่ถ่านเสร็จหนักนิดหน่อยไม่หนักมากถือได้สบายๆครับ ลองเปิดดูเลยแล้วกัน นี่หมุนเปิด อันนี้เป็นไฟขนาดต่ำสุดครับผม <laughs> มันสามารถปรับไฟได้เยอะมากเนี่ยเห็นไหมสว่างไหม หน้าผมมืดไปเลยทีเดียวนี่อันนี้ระดับสูงสุดเลยนะ ไฟแบบสูงสุดๆเลยทีเดียว ลองดูลองส่องหน้าผมดู แสบตามากฮะ บิงมากมันแบบ โอ้โห ขาวเวอร์อะ ผมไม่รู้นะว่าเป็นไงไม่ได้มองกล้องด้วย มันปรับระดับไฟได้เยอะดี ผมว่าก็น่าสนใจดีสำหรับตัวนี้ ราคาก็อยู่ที่1,000 กว่าบาทอย่างที่ผมบอกไปไปหาซื้อได้ครับตามพันทิป ร้านขายกล้องทั่วไป มีอยู่แล้วครับอ๋อนี่ ไหนๆเขาก็มีเจลสีมาให้ เรามาเล่นกันเลยดีกว่า นี่ใส่เข้าไป มันใส่ยังไงล่ะเนี่ยสีชมพูก่อนนะ เปิดเลย เอ้ย เฮ้ย ถ้ามาเห็นจริงๆมันแบบ เป็นสีชมพูจริงๆนะห้องผมเป็นสีชมพูเลย <laughs> น่าเล่นดีครับ ไปดูสีต่อไปเลยแล้วกันครับ เอาสีส้มบ้าง สีส้มนี่น่าจะจิตจาดขึ้นมาหน่อย น่าจะเป็น เนี่ย แนวแบบเรโทรอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย แนวแบบร้านเหล้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ใช้ได้อะ ต่อไปสีขาวผมว่าคงไม่เปลี่ยน คงเหมือนเดิมมากกว่า ไม่ต้องลองนะสีขาวเชียวสีขาวไม่ต้องลองนี่มีของเล่นอย่างเขาบอกว่ามันสามารถเช็ค ไอ้กำลังไฟที่มีอยู่ได้ด้วย แต่ผมไม่รู้นะว่า มันจะเช็คกับไอ้ แบตเตอรี่ที่มันเป็น อัลคาไลน์หรือเปล่า เนี่ยฮะ ใช้ได้ใช้ได้ ชัดๆใช้ได้ใช้ได้ครับ ก็คิดว่าคลิปหน้าตั้งไว้นี่เลย คิดว่าคลิปหน้าคงจะสว่างกว่านี้นะ สำหรับวันนี้ครับผม ก็คงต้องจบการแกะกล่องและรีวิว เจ้า Lighting Video LED Video Lighting กันเพียงแค่นี้นะครับ ติดตามรับชมรายการ zohind TV ท่านสามารถติดตามได้ที่ YouTube Channel youtubechannel.com/zohitv ครับผม แล้วก็ติดตามข่าวสารครับ ทาง Facebook ครับผม facebook.com/zohitv เช่นกันครับผม ก็ฝากติดตามด้วย สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามชม ขอบคุณครับ